ไม่ว่าวันนี้ทุกคนจะผ่านอะไรมานะคะ จะโดนใครว่าหรือเคยว่าใคร ให้ตั้งจิตอธิษฐานแบบนี้ในแต่ละวันนะคะ แล้วบอกเลยว่าเพื่อนๆจะมีความสุขแน่นอนค่ะ ครูนิดกล้าการันตีเลยนะคะ ว่าคุณจะเป็นคนหนึ่งที่มีความสุข ไปตลอดชีวิตของคุณแน่นอนค่ะนะคะคุณไม่ต้องย้อนกลับไปในอดีตหรอกนะคะคุณใช้ชีวิตในวันต่อวัน ให้คุณจงเชื่อว่า คุณน่ะมีความสุขไม่มีทุกข์เป็นคนดีได้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะเจอแต่กัลยาณมิตรนะคะ หรือทีมงานลูกค้าที่น่ารักกับคุณที่เป็นคนดีรายล้อมด้วยคนดี มาคอย support คุณ เราเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราเป็นที่รักของพ่อจักรวาลนะคะ ของกฎของโลกใบนี้ ทุกครั้งนึกอะไรไม่ออกให้เรากลับมาขอบคุณตัวเองบอกรักทุกสรรพสิ่งนะคะ แล้วคลื่นพลังงานนั้นๆน่ะ จะเป็นแรงดึงดูดค่ะคำโปรแกรมบวกๆค่ะ เป็นพลังสะท้อนนะคะ เพื่อดึงดูดค่ะ ให้ลูกค้าให้งานให้เงินเยอะขึ้นค่ะ อย่าไป คิดลบนะคะ อย่าไปอิจฉาใครค่ะ ให้เรายินดีค่ะ ใช้คำว่ายินดีเข้าไปในจิตใต้สำนึก ดีใจยินดีกับคนนี้นะ ที่เขามีรถที่เขามีบ้าน ซื้อบ้านเงินสด ซื้อรถเงินสด นะคะ อย่าไปเสพ แต่เรื่องราวลบๆเลยค่ะ การเสพเรื่องราวลบๆจะทำให้เรากลัวค่ะ พลังงานนั้นก็จะเกิดขึ้นในชีวิตเราด้วย ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ค่ะนะไม่ต้องเชื่อสังเกตเลยว่าทำไม เหตุการณ์ที่เรา ทำไมเราไปเสพเรื่องราวลบๆเนี่ยค่ะนะคะปวดคือจังปวดตัวนี่แหละจ้ะพี่น้อง <laughs> เออ <coughs> นี่แหละ เราก็เป็นตัวเราถึงเวลาบางทีก็มีตดบ้างมันก็เป็นตัวเรานะคะนะผู้ชายเนี่ยค่ะลูก ผู้ชายเขาจะรักเราเนี่ยนะให้เขารักเราที่เราเป็นเรา แต่บอกเลยว่านะคะ เสน่ห์ดึงดูดเนี่ย มันมีอยู่จริงคือความสวยภายนอกนี่แหละค่ะนะคะ พ่อแม่เราให้มาแค่นี้แหละจ้ะพี่น้องพ่อแม่เขาให้เขามาแค่นี้ ที่เหลือถ้าเราอยากสวยใช่ไหมเราก็แต่งภายนอก เราแต่งได้เท่าที่เราแต่งจริงคิ้วก็เขียนได้นะแต่ไม่เขียนเห็นไหม แค่นี้ครูก็รู้สึกว่าตัวเองสวยแล้วค่ะ ต่อให้ไม่มีใครชมว่าครูสวย แต่ครูก็รู้สึกว่าครูมีเสน่ห์แล้วเนี่ยแค่ครูยิ้มเนี่ยค่ะนะคะ ใบจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าครูไม่ยิ้มอ่ะ ถ้าอยู่หน้าแบบเนี้ย ก็ดูดีก็น่ารักนะ แต่ถ้าแบบ หน้าอารมณ์เสียหน้ายักษ์อะไรประมาณเนี้ย ก็ไม่น่ารักนะคะนะคะ อย่างเงี้ยค่ะนะ รอยยิ้มของเราเนี่ยจะเป็นเสน่ห์ที่ไปทำให้ ผู้ชายคนหนึ่งใจละลายได้ ผู้หญิงคนหนึ่งใจละลายได้คลั่งไคล้รักเราได้นะหนึ่งค่ะให้เราแบบ นะ เป็นตัวเองแบบไม่ต้องเกรงใจใคร